อ่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พามาที่ dyno ฝั่งบางพีบ้างนะครับ ก็คือโพ dyno นะฮะวันนี้ลูกค้านัดครับวันหยุดนะฮะนัดมาบอกว่าล่วงหน้ามาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อยากจะติดตั้งกล่องมาไกลด้วยวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดู รถที่จะพาไปชมวันนี้ก็คือรถไม่ได้แปลกใหม่อะไร เป็นรถ Isuzu D-Max ตัวเก่าปี 17 เครื่อง 1.9 เขาบอกว่ามันเร่งแซงอืดวิ่งแซงลำบาก เวลาจะแซงรถบรรทุกอะไรพวกนี้มันลำบาก ลองไปคุยกับเขาดูไหมไป วันนี้พี่มาจากจังหวัดอะไรนะพี่
ชัยภูมิครับ
ถามจริงพี่
<chuckles>
ทำไมมาไกลจากชัยภูมิเลยถึงมาหาผมเลยมายิงตรงนั้นนู่น
อ่า คือผมติดตามพี่มานานแล้วล่ะครับ
อ๋อครับพี่ครับ
ผม แล้วทีนี้มีโอกาสก็เลยมาเลย <chuckles>
อ๋อมาเลยใช่ไหมพี่ยอมใจพี่เขาเลย
ใช่ครับ
ยิงตรงมาถึงกรุงเทพเลยนี่สมุทรปราการแล้วมาถึงนี่
ครับ
นะครับ อยากรู้นิดนึงพี่ว่าเอ้ยติดตั้งกล่อง Ultra Boost พี่ศึกษายังไงคือแบบอยากจะเอากล่องมาใส่รถคือต้องการอะไร กับรถ
คือผมอยากได้ช่วงออกตัวนะครับ
ให้ไวขึ้น
ใช่ครับแล้วก็การเร่งแซง
ครับ
ที่ดีขึ้น
อ่าฮะ
คือตอนเนี้ยผมมีปัญหาตอนขึ้นแซงมาก
เวลาพี่เอาง่ายๆคือส่วนใหญ่ลูกค้าผมจะเจอกันที่เขาแชร์กันก็คือ เวลาจังหวะพี่จะแซงรถใหญ่รถ 10 ล้อรถบรรทุก
ใช่ครับ ครับ ใช่
มันแซงยากใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
มันจุ่มคันเร่งเยอะป่ะพี่
เยอะเยอะเยอะมากครับ
เยอะใช่ป่ะ
<chuckles> ครับ
ก็ วันนี้พี่คาดหวังไว้ว่าประมาณกี่แรงม้าดี อยากได้จากเดิม
อยากได้สัก200
อยากได้200แรงม้าอ้าวเดี๋ยวลองไปดูกันเกียร์ธรรมดาด้วย
ครับผม
จะทำให้พี่ผิดหวัง จะพยายามให้ได้นะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน ขึ้น dyno ดูก่อนว่ารถเดิมๆได้กี่แรงม้า
ครับ ครับ
แล้วจูนปุ๊บได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวพาพี่ออกไปวิ่งลองกัน โอเคครับผม
ได้
เดี๋ยวไปข้างในเลย การที่ใช้รถเก่าอ่ะบางคนแบบเฮ้ยอยากจะขายรถว่ะซื้อรถตัวใหม่ๆดีกว่าว่ะรถเราแม่งอืดแล้ววิ่งไม่ดีแล้ว ผมว่ามองอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าลูกค้ามีงบติดตั้งกล่องเข้าไป อาจจะเปลี่ยนความคิดลูกค้าเลยก็ได้ อยากจะใช้รถคันเก่าของคุณนะ ยาวๆนะครับ เพราะว่าสมรรถนะมันดีขึ้น หลายคนถามว่าเฮ้ยการติดตั้งกล่องเนี่ยแม่งมีปัญหามีส่งผลต่อเครื่องยนต์หนักหนาไหมไม่ครับ ผมกล้าพูดเลยเพราะรถลูกค้าผมมาติดตั้งกล่องมาเยอะแล้ว การใช้งานก็ใช้กันแบบใช้จริงๆอ่ะไม่ใช่แบบแค่มาเฮ้ยอยากแรงตื้นนิดเดียวอะไรไม่ใช่คือเขาใช้กันยาวณตอนเนี้ย 8-9 ปีแล้วลูกค้าไม่มีปัญหาเลยนะครับ อย่างหนึ่งเลยไอการสึกหรอเครื่องยนต์เนี่ยทุกคันมีอยู่แล้ว จะติดกล่องหรือไม่ติดกล่องก็มีการสึกหรอของเครื่องยนต์ แต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาหลักๆเลยนะการบำรุงรักษาของเครื่องยนต์คุณ ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ และอีกหลายๆส่วนนะหม้อน้ำนะครับถ้าคุณดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดหรือตรวจเช็คระยะกับทางอู่รถตลอด เชื่อผมเถอะมันอยู่ได้ยาวนะครับไม่ได้พังง่ายๆแล้วก็ไม่ได้สึกหรอง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวว่าดูต่อ คันนี้เป็นชุดโปร 15,000 บาท คือกล่องอัตราบูทพร้อมสายไฟตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เนี่ยเสียบปลั๊กตรงรุ่นอย่างที่เห็นอย่างที่เคยดูกันนะฮะรถคันนี้มีแค่ท่ออินเตอร์นะครับเดี๋ยวไปลองดูกันว่าจูนแล้วเป็นไงดูเลย โอเคครับปรับจูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับได้เกินโควต้าที่ลูกค้าอยากได้นะครับแต่ทั้งนี้ แรงม้าขึ้นเยอะจริงต้องให้ลูกค้าเป็นคนการันตีลองวิ่งลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนที่จูน real time คือจูนสดคันต่อคันต้องบอกว่า real time คือจูนสดคันต่อคันณเวลาตอนนั้นคือเจอปัญหาคือรถมีควันดำครับ เลยดูหน้าปัดลูกค้าลูกค้าวิ่งมาแสนกว่าโลแล้วซึ่งลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวติดกล่องเสร็จลูกค้าเขาจะไปล้างท่อไอดีอุด EGR นะครับซึ่งน่าจะตันมากแล้วล่ะรถเดิมควันท่วม นะฮะก็แก้ไขไปได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่เดี๋ยวให้ลูกค้าเขาไปทำความสะอาดเรื่องท่อไอดีสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับเรื่อง EGR นะครับมันคือไอเสียวนกลับเข้ามาทางไอดีบางครั้งมันอุดตันนะฮะมันสกปรกนะครับ ถ้าใครจะไม่อุดก็ได้แต่มันขยันล้างท่อไอดีกันสักนิดนึงสัก 30,000 กิโลล้างทีเดี๋ยวไปดูแรงม้ากัน จากเดิมรถนะครับที่เมื่อกี้ลอง test ตอนที่ยังไม่มีกล่อง 139 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 351 นิวตันเมตรนะครับจูนเสร็จเรียบร้อย 215 แรงม้า นะครับแรงบิด 531 ถามว่าทำไมได้แรงม้าเยอะปกติแล้วผู้ชมที่ชมในช่องของผมจะเห็นแต่รถ SUV อันนั้นเกียร์ออโต้อันนี้เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาระบบส่งกำลังมันไม่ได้เหมือนเกียร์ออโต้มันไม่มีการหน่วงโหลดเยอะมากเกินแรงม้ามันก็จะได้เยอะนะครับไม่ต้องไปตกใจหรือข้องใจอะไรว่าเฮ้ยเหี้ยแรงม้าทำไมมัน เยอะจังวะอะไรเงี้ยไม่อันนี้เกียร์ธรรมดาบางคันผมได้มากกว่านี้หรือบางคันน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของรถนะครับอ่ะเดี๋ยวพาลูกค้าเอาไปลองดีกว่าไป เป็นไงบ้างครับพี่หลังจากที่ ปรับจูนไปแล้วพี่อยากได้แรงม้า200แรงม้าตอนนี้ได้ 215เกินคาด
เกินคาดครับ <laughs> ครับผม
ประทับใจไหมพี่ในเรื่องแรงม้า
ครับประทับใจครับ
เดี๋ยวตอนนี้ไอ้แรงม้าเดี๋ยวว่ากันให้พี่ลองก่อนว่ามันแตกต่างจริงเปล่า
ครับ
นะเดี๋ยวผมอยากให้พี่ลดเบอร์คันเร่งไฟฟ้าลงด้วยเพราะว่าตอนนี้จูนแล้วบูทมันติดไวกว่าเดิมละ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่ลองกัน
ต่างเยอะมากเลย
เบากว่าเดิมไหม
ใช่
พี่ลองกดดูก็ได้ตรงนี้พี่เอาแค่ครึ่งคันเร่งก็ได้พี่ไม่ต้องเต็ม
ถูกใจเลยครับ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวพี่ไปล้างท่อไอดีต่อใช่ไหมพี่
ใช่ครับ <chuckles>
เมื่อกี้พี่ก็เห็นเนาะผมกดคันเร่งให้ดูว่ารถเดิมๆควันก็มา
ครับ ครับ
นะ ท่อไอดีคือปกติพี่ไม่ยังไม่เคยล้างท่อไอดีหรืออุด EGR เลยถูกป่ะครับ
ใช่ครับยังไม่เคยล้างเลย
อ๋อแต่อย่างอื่นพี่แมันบำรุงรักษาตลอด
ใช่ครับ
อ๋อ มันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างพี่
อืมคือไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะอะครับ
ครับผม
คือแตะนิดเดียวคือมาแล้ว
แต่เดียวมาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวความประหยัดเดี๋ยวพี่ผมค่อยติดต่อไปหาพี่กันเนาะว่าประหยัดกว่าเดิมขนาดไหนเนาะ
ครับ ครับได้ครับ
โอเคครับ ก็หลังจากการทดสอบเมื่อกี้ทุกคนก็ได้ยินหมดแล้วว่าลูกค้าบอกว่าแตกต่างชัดเจนนะครับคันเร่งเบาแซงง่ายความประหยัดเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแต่ประหยัดกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าหลายๆคลิปที่ผมโทรไปถามลูกค้าหลังการขายลูกค้าบอกประหยัดกว่าเดิมชัวร์นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจการติดตั้งกล่องก็โทรมา081 086 533 9916 นะครับหรือเบอร์ขึ้นด้านข้างนะแล้วก็สำหรับใครที่สงสัยเฮ้ยคุณอยู่ที่ไหนดูให้จบคลิปแล้วจะรู้ว่าผมอยู่สำนักงานใหญ่ ECU Shop สุวรรณภูมินะเป็น tuner อยู่ที่นั่นแล้วก็คอยดูแล support dealer ทั่วประเทศนะฮะแต่ชุดโปรโมชั่นที่ผมจัดอยู่ณตอนนี้คือผมนัดเจอลูกค้าตาม Dyno Test ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับไปละสวัสดีครับ